สามโจรแห่งเมืองพัทลุงใจกล้าท้าต่อยกับขุนพัน เมื่อสามเสือเมืองใต้ใจกล้าออกมาท้าขุนพันต่อยกันให้รู้ดำรู้แดง งานนี้จึงเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ขุนพันจะต้องจัดการกับพวกมันทั้งสามโจรให้จงได้ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ความสงบสุขของชาวเมืองพัทลุงถูกเบียดเบียนจากเสือปล้นโจรร้ายอีกครั้งหนึ่งเมื่อไอ้ตั้งไอ้ชุ่มไอ้คง เปิดฉากอาละวาดปล้นฆ่าลักวัวควายชาวบ้านอย่างไม่ยำเกรงต่อกฎหมายบ้านเมือง ไอ้เสือทั้งสามเป็นคนตำบลมะกอกใต้อำเภอเมืองพัทลุง พวกมันแผ่อิทธิพลในตำบลถิ่นเกิดประหนึ่งเป็นอาณาจักรของมัน การไล่ล่าปราบปรามเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะญาติพี่น้องพรรคพวกมีอยู่ทั่วทุกหัวระแหง ยิ่งไปกว่านั้นไอ้เสือชุ่มหนึ่งในโจรร้ายยังมีเพื่อนเกลอเป็นตำรวจกองเมืองพัทลุงคนหนึ่งชื่อพลตำรวจเนินด้วงเสน แต่ไม่มีหลักฐานที่ปรักปรำได้ว่าตำรวจผู้นี้คอยช่วยเหลือโจร ร้อยตำรวจตรีขุนพันพยายามปราบสามเสือนี้มานานพอสมควร โดยการร่วมมือกับกำนันกิมจ๋องเพื่อนสนิทแต่ก็เข้าถึงตัวสามโจรยากเต็มทีจากเหตุผลที่กล่าวมา ทั้งสามเสือต่างได้อาฆาตกำนันกิมจ๋องที่คอยจ้องล้างจ้องผลาญมัน ซ้ำยังนำตำรวจไล่ล่าจนพวกมันต้องหนีหัวซุกหัวซุน ไอ้ตังไอ้ชุ่มไอ้คงจึงข้างแค้นถึงที่สุดจ้องคอยจะดับชีวิตกำนันให้ได้ เดือนกรกฎาคมปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วันนั้นตอนโพล้เพล้ใกล้ค่ำ กำนันตีเกราะเรียกลูกบ้านมาประชุมชี้แจงข้อราชการ ทั้งสามเสืออาศัยที่คนชลมุนและบรรยากาศพลบค่ำปะปนมากับชาวบ้าน บุกเข้าเขตบ้านกำนันและหลบฉากเข้าที่มุมมืด เมื่อประชุมลูกบ้านเสร็จกำนันกิมจ๋องขึ้นเรือนอุ้มลูกคนเล็กนั่งเล่นที่ชานเรือนโดยมีลูกนั่งอยู่ที่ตัก เขาไม่ได้ระวังตัวแม้แต่น้อยมันเป็นเวลาที่เตรียมจะกินข้าวไม่มีใครอยู่ข้างล่างไอ้สามเสือออกจากมุมมืดพร้อมปืนลูกซองยาว ไม่กี่อึดใจเสียงปืนแผดกัมปนาทกำนันกิมจ๋องหงายพลึงและแน่นิ่งไปเลือดทะลักท่วมหน้าอก คนในบ้านวิ่งทะลาออกมาประคองร่างของกำนันช่วยอะไรเขาไม่ได้อีกแล้วเพราะกำนันไม่เหลือลมหายใจแม้แต่น้อย ส่วนลูกคนเล็กที่อุ้มอยู่บนตักปลอดภัยไม่มีลูกปืนเม็ดใดแผ่วผ่านเลยเพียงแต่ส่งเสียงร้องไห้จ้าด้วยความตกใจในเสียงปืน ผู้บังคับกองเมืองสั่งให้ร้อยตำรวจโทประเสริฐบุญมั่นรับหน้าที่ออกไปไล่ล่าไอ้เสือตั้งเสือชุ่มเสือคงเป็นการด่วน แต่การออกติดตามจับกุมหลายครั้งผู้หมวดคนนี้มักกลับมามือเปล่าพร้อมกับคำรายงานที่ว่า ไม่พบตัวไอ้เสือทั้งสามตามที่สายรายงาน อีกห้าวันต่อมาผู้บังคับกองมีคำสั่งให้ร้อยตำรวจตรีขุนพันธ์ออกมาตามล่าสามเสือบ้าง เขาได้ออกไปกับลูกน้องคู่ใจชุดเดิมคือสิบตำรวจโทแสนพลตำรวจคลี่นานๆจะเรียกพลแปลกพลพริมสมทบไปด้วยเพียงไม่กี่วันก็ได้รับรายงานว่า ไอ้เสือทั้งสามหลบไปจากบ้านม่วงย้อนกลับบ้านมะกอกใต้ถิ่นเดิมแล้ว วันรุ่งขึ้นไอ้เสือทั้งสามรู้ว่ามือปราบพระการออกโรงเอง มันจึงท้าทายบอกผ่านมากับชาวบ้านท้าขุนพันต่อยกับมัน เมื่อขุนพันทราบข่าวก็หัวเราะประกาศไปว่าอัวไม่สู้แต่จะจับพวกมันให้ได้ รุ่งขึ้นอีกวันไอ้สามเสือส่งข่าวมาท้าไปฟันกับมันขุนพันก็ตอบกลับไปเหมือนเดิม แล้วมันก็ให้คนส่งข่าวกลับมาในวันเดียวกันว่า จะมาเยี่ยมถึงบ้านระวังตัวไว้ให้ดี คราวนี้ขุนพันไม่คิดว่าพวกไอ้เสือจะเป็นหมาเห่าใบตองแห้ง มันอาจจะเอาจริงตามคำพูดจึงต้องเตรียมพร้อมไม่ประมาท และเรียกพลตำรวจเนินเพื่อนเกลอเสือชุ่มมาพบ พยายามเกลี้ยกล่อมให้พลเนินช่วยเหลืออีกคนเพราะขุนพันไม่รู้จักหน้าตาของสามเสือนี้แม้แต่น้อย พลตำรวจเนินก็รับปากจะช่วยเหลือคืนนั้นขุนพันให้พลเนินกับสิบตำรวจโทแสนมาพักที่บ้าน และให้แต่งตัวนอกเครื่องแบบเดินตระเวนอยู่ภายนอกเตรียมรับมืออยู่เงียบๆภายในบ้านมีพลยิ้มคอยระวังและเปิดประตูไว้บานเดียว พอดีคืนนั้นมีหนังฉายอยู่ใกล้ๆที่พักผู้คนจึงพลุกพล่านพอสมควร เสือตั้งเสือชุ่มเสือคงอาศัยความชุลมุนปะปนอำพรางโฉมตัวเองมาในกลุ่มคนโดยไม่มีใครสงสัย ร้อยตำรวจตรีขุนพันเข้าไปนอนพักในห้องข้างใน มีปืนยาวบราวนิ่งกับปืนสั้นพาราเบลลัมวางอยู่ใกล้มือ ขณะที่เขาเคลิ้มจะหลับได้มองเห็นกำนันกิมจ๋องมาปรากฏร่างยืนอยู่หน้าประตูห้อง ครั้งแรกนึกว่าตาฝาดแต่ไม่ว่าจะลืมตาหรือหลับตาก็เห็นชัดเจนเหมือนเดิมกำนันกิมจ๋องอยู่ในชุดนุ่งกางเกงขาสั้นใส่เสื้อนอกกระดุมห้าเม็ดไม่ใส่หมวกยืนนิ่งไม่พูดไม่จา ขุนพันฉุกคิดขึ้นมาว่ากำนันคงเป็นห่วงตนถึงมาปรากฏกายเห็นจึงได้พูดขึ้น ขอบใจกำนันที่เป็นห่วงกำนันมาก็ดีแล้วฉันสัญญาจะแก้แค้นให้ขอให้กำนันดลจิตดลใจให้ฉันพบไอ้สามตัวนั้นจนได้แต่อย่าให้มันสู้ฉันได้ มือปราบหนุ่มกล่าวจบร่างของกำนันกิมจ๋องก็ค่อยๆหายไป ร้อยตำรวจตรีขุนพันเชื่อว่าคืนนี้เป็นได้ประจันหน้าไอ้สามเสือนี้แน่ แต่เขาไม่ได้วิตกกังวลอะไรคงนอนพักผ่อนเช่นเดิมกระทั่งงีบหลับไป มาตื่นอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงเอะอะดังที่หน้าบ้าน ลุกขึ้นคว้าปืนสองกระบอกเรียกคนยิ้มก็ไม่มีเสียงตอบ เดินออกมาข้างนอกไม่เห็นลูกน้องแม้แต่คนเดียว ครู่ใหญ่สิบตำรวจโทแสนวิ่งกลับมารายงานเห็นคนมานั่งอยู่กองหินในป่ากุหลาบหน้าบ้าน จึงเดินเข้าไปใกล้เห็นมันคลุมไหล่ด้วยผ้าขาวม้ามือถือพระด้วย จึงถามว่าเป็นใครมันไม่ตอบก้มหน้าเหมือนจะหลบ สิบตำรวจโทแสนจึงโดดเข้ารัดคอแย่งเอาพระแล้วดึงผ้าขาวม้ามีเครื่องรางติดมาด้วยพร้อมกับไล่เตะไปจนถึงวัดคูหาสูงแล้วมันก็วิ่งหายไปในความมืด ส่วนพลตำรวจเนินกลับมาทีหลังรายงานให้ทราบว่ามีคนสองคนหลบอยู่ที่โคนต้นประดู่เยื้องไปทางทิศตะวันตกพอดีหมู่แสนไล่เตะไอ้คนแรกไปไอ้สองคนนั่นก็เลยวิ่งไปทางวิกหนังตนวิ่งตามไม่ทัน ขุนพันได้ฟังเรื่องก็รู้ว่าคงเป็นพวกไอ้เสือทั้งสามแน่นอนคิดว่ามันคงไม่กลับมาอีกจึงให้ทุกคนขึ้นไปนอนบนบ้านทั้งหมด กระทั่งเวลาประมาณตีสองตำรวจทุกคนหลับกันหมดมีคนมาเคาะประตูบ้าน ทุกคนในบ้านตื่นทันทีเสียงเคาะประตูดังถี่ขึ้นพร้อมกับมีเสียงเรียก นายนายนายครับ ขุนพันกับลูกน้องเตรียมพร้อมย่องลงมาจากชั้นบนตรงไปที่ประตูถามขึ้นใครมีธุระอะไร มาตามนายไปจับผู้ร้ายเสียงตอบจากผู้มาเยือน ตำรวจทุกคนกระจายกันออกเต็มห้องโถงปืนทุกกระบอกพร้อมลั่นไก สิบตำรวจโทแสนถามออกไปคนที่มาเป็นใครมาจากไหนมากันกี่คน เสียงตอบมาจากคนข้างนอก ผมชื่อยอมเพื่อนอีกคนชื่อแดงอยู่บ้านสวนมาด้วยกันสองคน เห็นผู้ร้ายสามคนไปขอนอนที่เพิงเฝ้าควายของลุงทองตำบลคูหาสวรรค์ ถือปืนลูกซองยาวสองคนถือพระหนึ่งคนแต่ไม่รู้จักชื่อมันครับ คนข้างนอกหยุดเล่าหมู่แสนจึงถามต่อไปอีกว่า รู้ได้ไงว่าพวกนั้นเป็นโจร คนข้างนอกเล่าต่อ พวกฉันตั้งใจจะไปลักควายลุงทองแอบได้ยินพวกมันพูดกับลุงทองว่าที่นี่ไม่ร้อนหรือที่บ้านฉันร้อนมากมาหลายวันแล้วมานี่ฉันยิงกำนันพวกมันขอนอนด้วยสักคืน ฉันเลยเลิกคิดลักควายแต่จะมาเอาค่านำจับดีกว่าไม่ผิดกฎหมายด้วย ขุนพันถามว่าถืออาวุธอะไรมาคนข้างนอกบอกว่าถือพระมาคนละเล่ม มือปราบหนุ่มบอกพวกที่มาเยือนว่าเมื่อให้เข้ามาแล้วต้องนั่งทันที พระในมือให้วางไว้แสดงความบริสุทธิ์หากตุกติกเมื่อไรเป็นโดนยิงแน่ นายยอมกับนายแดงก็ตอบตกลงตามนี้ ขุนพันสั่งให้พลเนินเปิดประตูพอบานประตูเปิดออกนายยอมกับนายแดงก็รีบเข้ามานั่งและวางพระไว้ นายตำรวจจึงได้ซักถามคนทั้งสองอย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ใช่เป็นพวกโจรมาเล่นเล่ห์เหลี่ยมหลอกให้ติดตาม ด้วยความรอบคอบของมือปราบสั่งให้ลูกน้องมัดมือไพล่หลังคนทั้งคู่เอาไว้พร้อมกับสำทับกับพวกมันว่า เอ็งทั้งสองต้องนำทางพวกข้าไปถ้าเล่นตลกอะไรเอ็งสองคนเป็นถูกยิงก่อนทันที นายยอมกับนายแดงยอมหมดทุกอย่างเพราะหวังได้ค่านำจับคนร้ายอย่างเดียว พวกมันเดินนำหน้าขุนพันและพวกไปยังเพิงเฝ้าควายของลุงทอง โดยมีหมู่แสนถือปืนจ่อจี้ติดหลังไปตลอดทาง เวลานั้นล่วงเข้าตีสี่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ในความสงัดเงียบอากาศเย็นเยือกทำให้นอนหลับสนิทดีนักมีแต่กลุ่มตำรวจเท่านั้นที่ตาสว่าง เข้าเขตบ้านลุงทองใกล้กันนั้นเป็นคอกควายมีเพิงปลูกอยู่ข้างๆ ขุนพันพิจารณาเพิงแล้วเห็นว่าคับแคบน่าจะนอนได้ไม่เกินสองคน พยายามเพ่งมองดูว่ามีคนในเพิงกี่คนแต่มืดมากจึงพากันถอยออกมา ตรงไปยังบ้านลุงทองเข้าไปใกล้ตัวเรือนจนได้ยินเสียงกรนของคนนอนหลับ จึงฉายไฟเข้าไปดูเห็นคนนอนอยู่ตรงชานเรือนนอนหงายเอาผ้าขม้าคลุมตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าจึงไม่รู้เป็นใคร ตำรวจทั้งหมดถอยห่างจากบ้านขุนพันถามนายยอมกับนายแดงว่าคนที่นอนเป็นใคร ทั้งสองก็ไม่รู้จักและเชื่อว่าคงไม่ใช่เป็นคนในบ้านลุงทองแน่เพราะสองเกลอนี้สืบอยู่นานเพื่อจะขโมยควาย ทราบมาว่ามีลุงทองเมียแกและหลานเพียงสามคนเท่านั้น มือปราบสั่งการทันทีให้พลเนินคอยสังเกตคนบนเรือนและคุมเชิงเอาไว้ และให้ยิงทันทีหากคนคนนั้นมีอาวุธ จากนั้นคุมลูกน้องที่เหลือกลับไปยังเพิงคอกควาย เพิงเป็นแบบสร้างง่ายๆหลังคาสูงเพียงแค่หน้าอกคน เปิดทางเข้าเพียงทางเดียวด้านทิศใต้ซึ่งมีกองไฟสุมอยู่แต่มันคุบเป็นฐานไม่มีเปลวไฟ จึงเห็นเป็นตะคุ่มว่าคนนอนอยู่ ขุนพันสั่งให้หมู่แสนซุ่มอยู่ข้างๆใกล้เพิงส่วนตนเองก็อ้อมไปทางทิศใต้ ถอดหมวกครอบต่อไม้ไว้ ถอดเสื้อคลุมไว้กับกอหญ้าที่อยู่ต่ำกว่าหมวกและเปิดไฟฉายให้ลำแสงส่องตรงที่หมวกและตำรวจหมอบอยู่ ขณะที่กำลังย่องกลับมาที่เดิมแต่ก้าวเดินไม่กี่ก้าวหมู่แสนไม่รู้กันตัดสินใจลุยเข้าไปก่อนพร้อมกับตะโกนขึ้นจับมันเอาให้ตาย คนร้ายในเพิงลุกพรวดพราดขึ้นมาแต่ยังไม่ออกจากเพิงขุนพันกลัวว่าคนร้ายจะแหกหนีออกด้านข้าง จึงตัดสินใจพุ่งตัวเต็มที่ข้ามกองไฟเข้าไปในเพิงตวัดรัดคอคนหนึ่งเอาไว้ได้ ไอ้คนที่ถูกรัดคอทะลึ่งลุกขึ้นยืนหัวของมันจึงทะลุหลังคาเพิงเตี้ยๆ ขุนพันไม่ยอมปล่อยเอาเท้าเตะหลังแหกกระจุยไอ้คนร้ายที่ถูกรัดคอวิ่งแหกจากเพิงไปอย่างคนตกใจ หลุดออกมาจากเพิงได้คนร้ายก็ออกวิ่งทั้งทั้งที่มือปราบรัดคอเหนียวอยู่ข้างหลังคนร้ายพยายามวิ่งหนี แต่ก็เป็นการวิ่งที่ตุปะตุเป๋เพราะต้องลากขุนพันไปด้วย มือของนายตำรวจที่เหนียวคอไอ้โจรเริ่มลื่นและก็ค่อยรูดมาตามลำตัว ก็เลยคว้าเอาเข็มขัดของกางเกงโจรเอาไว้ ก็เลยพากันลากกันถูลู่ถูกังสู่กลางทุ่งนาเบื้องหน้า ส่วนหมู่แสนลุยตามหลังนายเข้าไปในเพิงโดดเข้าปล้ำคนร้ายอีกคนกลิ้งไปกลิ้งมาเลยทะลุฝาหลุดเข้าไปในคอกควาย ควายตกใจมาจึงแหกรั้วทลายราบเป็นแถบวิ่งเตลิดไปอีกทาง คนร้ายสู้สุดฤทธิ์จนดิ้นหลุดไปได้มันตะเกียกตะกายวิ่งหนีเต็มเหยียด หมู่แสนไม่ยอมปล่อยมันไปง่ายๆลุกเพ่นตามไปติดๆด้านขุนพันเห็นท่าไม่ดีหากปล่อยให้ไอ้โจรลากไปเช่นนี้ เลยใช้ขาตวัดเตะขาโจรจนมันเสียหลักล้มลงมือปราบก็เลยถมเข้ารัดคออีกครั้งหนึ่ง มือขวากระชักปืนพาราเบลลัมออกมาจากซอกเอว จากนั้นจึงกดปากกระบอกปืนเข้าที่หูคนร้าย แล้วเหนี่ยวไกไม้ระเบิดกะโหลกคนร้ายให้กระจุยแต่ยิงไม่ออก คนร้ายแย่งปืนได้โดยจับที่ลำกล้องหันออกไปนอกตัวด้านข้างส่วนขุนพันกำด้ามปืนแน่นไม่ปล่อย ทั้งคู่กอดรัดฟัดเหวี่ยงยื้อปืนกันไปยื้อปืนกันมาจนลำกล้องหลุดจากโครงปืน แต่ทั้งคู่ก็ยังคงกอดรัดคอกันแน่นฉับพลันเสียงปืนดังขึ้นตรงหน้าท้องของคนทั้งสองปังปัง ขุนพันรีบผละจากร่างหนีกลิ้งตัวไปด้านข้างเพราะคิดว่าตนถูกยิงเข้าให้แล้ว แต่เมื่อคลำดูที่ท้องกลับไม่มีเลือดไม่มีแผล ครั้นเงยหน้าขึ้นเห็นหมู่แสนประทับบราวนิ่งเล็งจ่อไปที่คนร้ายซึ่งนอนแผ่รานิ่งอยู่ มือปราบถึงกับโกรธหมู่แสนเพราะคิดว่าลูกน้องยิงคนร้ายขณะที่ตนปล้ำอยู่ ทำไมลื้อยิงแบบนี้โอกาสถูกอ้วตายมากกว่าโจรเสียอีกถ้าปืนอ้วไม่พังว่ายิงลื้อแน่ ขุนพันตะโกนด่าหมู่แสนอย่างโมโหสุดขีด เดี๋ยวเจ้านายฟังผมก่อน หมู่แสนรีบยกมือขึ้นไหว้ก่อนอธิบายให้ทราบ ผมวิ่งมาถึงเห็นปล้ำกันอยู่ผมรู้ว่าเจ้านายใส่เสื้อสีขาวไอ้นั่นมันใส่สีดำ ผมก็เลยเอาปากกระบอกปืนลงไปที่พุงของมัน ผมเชื่อไม่พลาดเป้าจึงเหนียวไก ขุนพันได้ฟังเหตุผลจึงคลายความโกรธลง จากนั้นหมู่แสนได้รายงานว่าจับคนร้ายได้หนึ่งคน ล่ามมัดไว้ที่หน้าเพิงเฝ้าควายส่วนคนร้ายที่ถูกยิงตายสนิทอยู่ตรงนั้น จากนั้นคนทั้งสองกลับมายังบ้านลุงทองก็เห็นคนกระโดดลงจากเรือนก็เลยวิ่งตามไล่จับ แต่ปรากฏว่ากลายเป็นลุงทองเจ้าของบ้าน ลุงทองเล่าว่าเมื่อตอนดึกมีคนมาอาศัยนอนสามคนพกปืนลูกซองแฝดและเดี่ยวพร้อมกับพระหนึ่งเล่ม แต่เพิงเฝ้าควายแคบอีกคนหนึ่งก็เลยขึ้นมานอนข้างบนจะปฏิเสธก็กลัวพวกมันทำร้ายเอา ขุนพันพาลุงทองไปดูศพคนร้ายที่ถูกยิงตายแกก็ไม่รู้จักเลยต้องพาคนร้ายที่ถูกจับมัดไปดูโจรที่ตายชื่อเสือตั้งส่วนมันชื่อคง ส่วนอีกคนที่แยกขึ้นไปนอนชื่อเสือชุ่ม ครู่ต่อมาพลเนินกลับมารายงานว่าคนร้ายที่มานอนบนเรือนพอได้ยินเสียงปืนก็ลุกพรวดพราดคว้าปืนลูกซองแฝดขึ้นมา พลตำรวจเนินจึงยิงไปหนึ่งนัดแต่ยิงไม่ออก คนร้ายกระโดดลงเรือนหนีไปจึงยิงซ้ำไปอีกหลายนัดทว่ายิงไม่ออก ขุนพันรับฟังเฉยๆไม่แน่ใจว่าปืนยิงไม่ออกหรือว่ามีเจตนาปล่อยคนร้ายที่เป็นเพื่อนไป เมื่อเอาตัวคนร้ายทั้งจับเป็นจับตายกลับเข้าเมืองพลตำรวจเนินก็เกือบถูกจับไปขังพร้อมกับคนร้ายด้วย เพราะผู้บังคับกองโกรธที่ปล่อยให้เสือชุ่มหนีรอดไปได้ ดีที่ว่าขุนพันช่วยพูดให้งดโทษเพราะไม่มีหลักฐานพลตำรวจเนินก็เลยรอดตัวไปอย่างหวุดหวิด แต่ตัวขุนพันกลับถูกตำหนิจากท่านข้าหลวงว่าน่าจะจับตายเสือคงให้สิ้นเรื่องสิ้นราวไม่น่าเอาตัวมาสอบสวนให้เสียเวลา ขุนพันก็เงียบเสียทั้งทั้งที่ใจก็อยากทำเช่นนั้น แต่เมื่อคนร้ายหมดทางต่อสู้และไม่มีปืนจะให้เขาเหนี่ยวไกสังหารได้อย่างไร เสือคงถูกศาลสั่งจำคุกยี่สิบปี ส่วนไอ้เสือชุ่มที่หนีไปถูกตำรวจจังหวัดตรังจับได้ แต่พยายามจะแหกหนีเดียวพระฟันคอตำรวจนายหนึ่งบาดเจ็บสาหัส มันจึงได้รับโทษหนักกว่าเสือคงหลายเท่า สองเสือร้ายถูกคุมตัวไปขังที่เรือนจำภาคทานโตจังหวัดยะลา และเสือชุ่มก็ตายในคุกนั่นเอง